สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะป้าหนุ่ยก็จะไปเปลี่ยนที่นอนกันนะคะ วันนี้เราจะไปกางเต็นท์ที่อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะคะ เราเคยไปมาแล้วรอบหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็เลยจะไปกางอีกหนึ่งครั้งนะคะ เพราะว่าจะได้ไปชมทะเลหมอกยามเช้านะคะ ที่นาท่อนแคมป์วิวนะคะ ตอนนี้ป้าหนุ่ยก็กำลังเดินทางนะคะ อันนี้เราเส้นผ่านนกเขานะคะ ที่จะเข้าตัวจังหวัดเลยนะคะ ตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งนะคะ อากาศก็กำลังดีเลยนะคะ เขาบอกว่าช่วงจังหวัดเลยนะคะ ช่วงนี้ก็เข้าสู่ฤดูหนาวเต็มขั้นแล้วนะคะ แล้วก็อากาศเย็นสบายนะคะ เห็นเขาออกข่าวกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราอีก เรากำลังจะเข้าตัวอำเภอวังสะพุงนะคะ อีกสิบเก้ากิโลนะคะ ตอนนี้เราก็มาทางนี้แล้วนะคะ จากวังสะพุงมาแล้วก็แยกเข้ามา เส้นนี้เราจะต้องผ่านที่ไปทางด่านซ้ายก่อนแล้วถึงจะเข้าอำเภอนาแห้วนะคะ เส้นก็จะเป็นสองเลนเลยนะคะ แล้วก็ขับลัดเลาะไปตาม จี พี เอส นะคะ ป้านุ้ยตั้ง จี พี เอส ไป ตอนนี้เหลืออีกเก้าสิบเอ็ดกิโลนะคะ ป้านุ้ยก็จะถึงที่นาท่อนแคมป์วิวแล้วนะคะ ตามกำหนดเวลาก็ประมาณห้าโมงครึ่งนะคะ ป้านุ้ยก็จะถึงจุดหมายนะคะ ทางขับสองเลนนะคะ แบบลัดเลาะมาเลยนะคะ กลางหมู่บ้านเลยนะคะ กลางชุมชน ก็มีรถวิ่งสวนตลอดนะคะโค้งก็มีนะ โค้งเยอะเหมือนกัน เจอเนินเขานิดๆนะคะ แล้วก็ถนนก็แบ่งเลนกันแล้วนะคะ ตอนนี้ โอ้ ตอนนี้ก็เวลาสี่โมงกว่านะคะ เส้นทางมันแบบนี้เลย อาจจะขึ้นเนินขึ้นเขานิดหน่อย บอกว่า เส้นนี้ไปอำเภอภูเรือได้ด้วยนะคะ ตั้งแต่ป้านุ้ยมายังไม่เจอทำทางนะคะ ก็เป็นทางเนินเขาแบบนี้เลย อันนี้เขาก็แบ่งช่วงเลนอยู่ เส้นนี้นะคะ ถ้าไปภูเรือ ยี่สิบสี่ กิโลนะคะ ถึงอำเภอภูเรือนะคะ ตอนนี้ก็เป็นทางเนินเขาแล้วนะคะ ทางโค้งก็ประมาณนี้เลยนะคะ ต้องขับรถกันอย่างระมัดระวัง อุยตายแล้วข้างหน้าเราเจอรถใหญ่แล้วนะคะ ตอนนี้เราลงมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ เลี้ยวซ้ายไปที่อำเภอภูเรือเลยนะคะ โอ้ นะคะถนนเส้นภูเรือเป็นเส้นแบบนี้แล้วนะคะ เมื่อกี้ผ่านทางเขามา
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร เลี้ยวซ้าย
เริ่มขายอะไรเต็มข้างทางเลย น่าจะเป็นแก้วมังกรหรือเปล่า โอ้ สตรอเบอรี่ ตอนนี้นะคะ ป้าหนุ่ยก็เข้าตัว ภูเรือนะคะ โอ้โห แดดกำลังแรงมากนะคะ สี่โมงครึ่งนะคะ แล้วเราก็กำลังจะไปที่อำเภอด่านซ้ายนะคะ ตอนนี้นะคะ เราก็เข้าตัวอำเภอแล้วนะคะ ของอำเภอภูเรือนะคะ ที่เป็นทางผ่านก็คือ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็โห ขับรถแบบ ผจญหน้ากับพระอาทิตย์เลยนะคะ ไปภูลำโลก็ตรงไปนะคะ แต่ช่วงนี้ภูลำโลต้องเป็นช่วงต้นปีนะคะ ทางอยู่ไกลๆตรงนู้นเลยนะคะ ตอนนี้ป้าหนุ่ยก็เหลืออีก ห้าสิบสามกิโลนะคะ ป้าหนุ่ยก็จะถึงจุดหมายแล้วนะคะ เกือบจะหกโมงเลยนะคะ ถ้าเกิดเราไปถึงที่นั่นนะคะ เราต้องไปกางเต็นท์กันอีกนะคะ อ่า โอ้โห แสงตะวันกำลังอันนี้ ตอนนี้ห้าโมงกว่าแล้วนะคะ โอ้ แสงจ้ามากนะคะ อำเภอด่านซ้าย อำเภอนาแห้วนะคะ ตรงไปเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ป้านุ้ยก็ยังเหลืออีก สี่สิบ กิโลนะคะ จะถึงจุดหมายนะคะ ตอนนี้นะคะ ป้านุ้ยก็เหลืออีก ยี่สิบเจ็ด กิโลนะคะ ก็จะถึงจุดหมายปลายทางที่ป้านุ้ยจะไปเริ่มจะมืดแล้วนะคะ อันนี้อยู่ถ้าเราเลี้ยวนะคะ ถ้าเราเลี้ยวขวาไปด่านซ้ายตรงไปไปนาแห้วนะคะ แยกนี้นะคะ เราจะไปนาแห้วนะคะ จุดหมายของเราก็คือ นาท่อนแคมป์วิวนะคะ อยู่ อำเภอนาแห้วจังหวัดเลยนะคะ ตรงไปก็จะเป็นภูเก้าง่อมนะคะ ที่เป็นเหมือนคดๆคล้ายๆปิ้งงู แล้วก็ถ้าตรงนั้นที่เขาบอกว่าก็จะเห็นทะเลหมอกนะคะ ถ้าใครมาช่วงที่เขาอ่ามีหมอกเพราะว่ามีความสูงเหมือนกัน ข้างหน้าเป็นภูเขานะคะ ตอนนี้เรากำลังขับผ่านหมู่บ้านนะคะ แล้วตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งนะคะ เริ่มจะค่ำแล้ว
ไม่มีสัญญาณ
ตอนนี้เราก็ขับรถขึ้นเขามาแล้วนะคะ ก็คือเป็นภูเก้าง่อมนะคะ ก็กว้างอยู่นะคะ โค้งก็ประมาณนี้เลยแสงท้องฟ้านะคะ ที่พระอาทิตย์ใกล้จะตกลงมาแล้วก็สีสวยมากนะคะ ก็ฟ้าแบบปุยๆเลยไปเลยลูกพี่ จะมืดอยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ซึ่งก็ไกลจริงๆนะคะ เราออกมาจากขอนแก่นนะคะ มาถึงนี่ใช้เวลาเกือบห้าชั่วโมง ห้าชั่วโมงกว่าเลยค่ะ อันนี้ยังไม่รวมแวะปั๊มแวะอะไรนะ ออกมาตั้งแต่เที่ยง แล้วก็แวะทำธุระกันนิดหน่อย ซื้อของอีกนะคะ กว่าจะมาถึง ก็ใกล้ละ เดี๋ยวตอนที่ก่อนเราจะเข้าที่พักนะคะ ก็คือเราต้องโทรก่อนนะคะ ก่อนที่จะเข้าไปเพราะว่าเขาจะได้ดูว่ามีรถสวนมาลงมาไหม ว้าว โอ้โห โค้งโค้งโค้ง ตอนนี้เรากำลังเข้าเส้นทางที่เป็นภูเก้าง่อมแล้วนะคะ สวยนะคะ มันก็ถนนจะเป็นแบบนี้เลย ตอนนี้พระอาทิตย์กำลังจะตกดินก็ยิ่งเพิ่มความสวยงามไปได้อีกนะคะ ท้องฟ้าเริ่มเป็นสีอมส้มแล้วนะคะ ภูเก้าง่อมกับตรงไปจะเป็นอุทยานแห่งชาติภูสวนทรายนะคะ ภูสวนทราย เนี่ยค่ะ โค้งพับๆแบบนี้เลยนะคะ มีจุดถ่ายรูปด้วย จุดนี้นะคะ โอ้มอเตอร์ไซค์ เนี่ยค่ะโค้งไปโค้งมาแบบนี้เลย โอ้ เป็นเหมือนโค้งพับผ้าเลยนะคะแล้วก็ภูเขาสวยนะคะ คือตอนนี้ก็ ทักทายเพื่อนๆก่อนนะคะก่อนที่เราจะถึงที่ลานกางเต็นท์นะคะ เดินทางมานาน ใกล้แล้วนะคะตอนนี้เราก็น่าจะใกล้จะเข้าถึงปากทางแล้วนะคะ ก็เลยทักทายเพื่อนๆค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังขับเข้าไปแล้วนะคะเราเลี้ยวซ้ายมาแล้วนะคะ แล้วเราก็ขับเข้าไปตามเส้นทางนี้เลยนะคะเพื่อจะไปที่ลานกางเต็นท์ เส้นก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ดีดีหน่อยนะคะมาช่วงที่เขาอ่าฝนหยุดตกแล้วฝนไม่ตกแล้วนะคะช่วงนี้ แต่ที่อื่นไม่แน่ใจแต่คือที่ตั้งแต่ขับรถมาวันนี้ยังไม่เจอฝนนะคะเพราะว่าช่วงที่เรามาก็เขาบอกว่าฝนมันเริ่มจะหมดแล้วแล้วก็เราเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะคะเข้าสู่ วาย ทางก็จะแบบนี้เลยนะคะก็ขึ้นสบายๆอยู่แต่ก็ทางแคบหน่อยนะคะ แล้วก็สังเกตรถสวนด้วยเนาะ ก็จะเป็นทางขึ้นเนินขึ้นเขานะคะเราจะไปกลางที่แบบลานสวยๆอย่างนี้แบบสามร้อยหกสิบองศานี่จะต้องแบบนี้เลยนะคะ ทาง ว้าว นี่นะคะทางขึ้นอีกแค่หนึ่งกิโลนะคะเราก็จะถึงแล้วนะคะตั้งแต่ปากทางมาถึงตรงนี้น่าจะประมาณ สามถึงสี่ กิโลนะคะ โอ้โห นี่ขนาดเมื่อกี้ทางดีอยู่นะแต่ตรงนี้ก็นิดหน่อย โอ้ว้าว อ่ะเริ่มมืดแล้วจริง ว้าย ตอนนี้เรามาถึงตรงทางลาดแล้วนะคะ ขนาดรถกระบะแล้วเนี่ย เขามีสวนเนี่ย โอ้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  เป็นกิโลหนึ่งก็ทำไมรู้สึกไกลจังเลย โอ้โอ้โอ้ ใกล้แล้วนะคะ เราน่าจะใกล้ถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะคะ ขึ้นเนินนี้ เขาบอกให้ระวังรถสวนนะคะ แล้วก็ใช้เกียร์ต่ำนะคะ ที่เขาแนะนำ ความสวยก็จะต้องเป็นความยากลำบากนิดหนึ่งนะคะ ในการเดินทาง โอ้ ถึงแล้วนะคะ เพื่อนเยอะเลย อากาศดีมาก บรรยากาศยามเย็นนะคะ เก็บบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆก่อนนะคะ ที่เราจะกางเต็นท์กัน อันนี้มีเพื่อนๆมา ตอนนี้ป้าหนุ่ยเริ่มจะกางทาร์ปแล้วนะคะ เอามุมตรงนี้แหละค่ะ นี่นะคะ กางทาร์ปเสร็จแล้วจะมืดมากเลยนะคะ เป็นช่วงทรหดมากเลย ที่มากางเต็นท์นี่คือครั้งแรกเลยนะ มากางเต็นท์มืดขนาดนี้ เนี่ยตั้งจุดไฟฉายแต่ละจุดเลยนะคะนี่ เพราะที่นี่เขาไม่มีปลั๊กพ่วงนะคะ ก็คือเป็นแบบ ธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ นี่นะคะ ป้านุ้ยก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ป้านุ้ยก็กำลังจะทำอาหารแล้วนะคะ มื้อเย็นวันนี้นะคะ ก็คือเป็น สุกี้นะคะ คืออันนี้ก็จะเป็นพอดีเราไปแวะตลาดมานะคะ ได้ข้าวโพดมาด้วย ใส่หมูแล้วก็ลูกชิ้นนะคะ นี่ก็จะเป็นสาหร่ายวากาเมะนะคะ ทานแบบง่ายๆนะคะ แต่ถ้าจะทานแบบนี้ก็ต้องห้ามพลาดน้ำจิ้ม อ้าว ไม่ใช่ของคุณนิดน่ะ แชมป์ เดี๋ยวไปดูนี่ค่ะนี่ก็คือเต็นท์ เดี๋ยวพรุ่งนี้คงจะได้เห็นมากกว่านี้นะคะเพราะตอนนี้มืดแล้ว เพื่อนๆก็หลับกันหมดแล้วนะคะ มืดค่ะ บรรยากาศดีนะคะ อาจจะได้ดูมืดๆหน่อย หน้าบ้านรกมาก